สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำฉัตรมณีนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ระดับปฐมวัยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้นะคะ ในวันมาฆบูชา และในวันนี้นะคะเด็กๆนะคะก็จะได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับ กิจกรรมของวันมาฆบูชาว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ คุณครูน้ำก็มีเพลงนะคะ วันมาฆบูชานะคะ มาให้เด็กนะคะ ฟังและก็ทำท่าประกอบนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังเพลงพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
เพลง วันมาฆบูชา
มาฆมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์มาฆ มาฆบูชาถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกันจาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์
ก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเพลงวันมาฆบูชานะคะ ในเพลงวันมาฆบูชานะคะ ก็บ่งบอกถึงประวัติความเป็นมาของวันมาฆบูชานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆเราจะมาดูกิจกรรมของวันมาฆบูชานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ กิจกรรมวันมาฆบูชานะคะ ที่คุณครูน้ำนำมาก็คือการทำบุญตักบาตรค่ะเด็กๆการทำบุญตักบาตรนะคะ เป็นกิจกรรมนะคะ ชาวพุทธนะคะที่นิยมนะคะทำกันในวันสำคัญ หรือนะคะ การทำบุญตักบาตรนะคะ เราทำบุญทุกวันตอนเช้านะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆก็คือกิจกรรม การทำสมาธินะคะ การนั่งสมาธินะคะ ในวันมาฆบูชาค่ะเป็นการฝึกสมาธิของตนเองนะคะ ให้สมาธิของตนเองนะคะ มีจิตใจที่แน่วแน่นนะคะ เหมือนพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ หรือพระพุทธเจ้านะคะ ต่อมาค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะเด็กๆ การฟังธรรมค่ะเด็กๆ หรือการฟังเทศนาของพระสงฆ์นะคะ เมื่อเราทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ พระสงฆ์ก็จะให้พร แล้วพระสงฆ์ก็จะมีการเทศนาเกี่ยวกับการปฏิบัตินะคะ ตนตามศีลห้านะคะ ไม่ให้เราทำผิดนะคะ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆกิจกรรมต่อมากันเลยค่ะ การปล่อยนกปล่อยปลานั่นเองค่ะ เด็กๆ การปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เป็นการทำบุญนะคะ ก็คือการปล่อยนกปล่อยปลานะคะ เป็นการปล่อยชีวิตนะคะของสัตว์โลกนะคะ เหมือนเรานี่เองนะคะ เพราะว่าสัตว์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อมากันเลยค่ะ กิจกรรมการเวียนเทียนค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำบุญตักบาตรแล้วปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ตกเย็นมานะคะ เด็กๆก็จะมีการเวียนเทียนนะคะ โดยการเดินเวียนรอบโบสถ์นะคะ หรือวิหารนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพนะคะ และเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยในวันสำคัญนะคะ ในวันมาฆบูชานั่นเองค่ะเด็กๆนี่ก็คือนะคะกิจกรรมนะคะในวันมาฆบูชาที่คุณครูน้ำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เรามาดูกิจกรรมของเราในวันนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมของหนูในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นนะคะ จับคู่ภาพ กิจกรรมในวันมาฆบูชาให้ถูกต้องนะคะ มีคำว่า ถวายของพระ ปล่อยสัตว์ ฟังธรรม ตักบาตรนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตภาพนะคะ แล้วก็โยงนะคะคำนะคะ ให้ถูกต้องด้วยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อนามสกุลของตนเองนะคะ ถ่ายผลงานของตนเองลงในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ